การเคลื่อนไหวของพระ Tang Sanzang รวมทั้งตือโป้ยไก่และสัวเจ๋งศิษย์อาจารย์อยู่ในสายตามารกระดูกขาวตลอด นางมารกระดูกขาวมีจิตใจแน่วแน่จะล้างแค้นศิษย์อาจารย์ทั้งสามให้พวกเขาทั้งสามเดือดร้อนสุดที่จะพรรณนา
เสด็จพ่อ น้องหญิง
เจ้าพี่
เออลูกพ่อ นี่ห้าปีแล้วนะ พ่อนึกว่าจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้ว
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยเสด็จพ่อ
วางใจเถอะ มีอะไรพ่อจะรับหน้าไว้เอง ใจเย็นๆ เล่าเรื่องราวให้พ่อฟังให้หมดนะ
เสด็จพ่อ เมื่อห้าปีก่อนนี้ ลูกถูกปีศาจจับเอาตัวไป
ฮะ เออปีศาจเหรอ
ปีศาจตัวนี้มีฤทธิ์เดชมาก ร่างเดิมคือมังกรดำ เนื่องจากชาติก่อนลูกเป็นศิษย์เขา ชาตินี้เกิดมาเป็นองค์ชาย เขาจะให้ลูกเป็นศิษย์ของเขาเหมือนเดิม ลูกเป็นห่วงเสด็จพ่อและก็น้องจึงไม่รับปาก เขาจึงจับเอาลูกไปกักขังเอาไว้
อ๋อ มีหน้าล่ะ พอตามหาเจ้าจะทั่วล่าตลอดเวลาห้าปีไม่มีใครหาเจ้าพบเลย เออจริงสิเจ้าหนีพ้นเงื้อมือปีศาจมังกรดำได้ยังไงฮะ
เมื่อครึ่งเดือนที่แล้ว ลูกได้ยินว่ามังกรดำ จับหลวงจีนไปกักขังไว้สองคน คนหนึ่งก็คือพี่น้องร่วมสาบานฮ่องเต้ถังพระ Tang Sanzang อีกคนหนึ่งคือศิษย์เขานามว่าสัวเจ๋ง เจ้ามังกรดำจอมโฉดกินหลวงจีนสององค์นี้ซะ แล้วแปลงร่างเป็นพระ Tang Sanzang แทน พร้อมให้คนสนิทของมัน ปลอมแปลงเป็นสัวเจ๋ง เดินทางมาเป่าเสี่ยง เพื่อหาหนทาง ล้มล้างราชสำนัก ลูกได้ข่าวนี้เข้าจึงหาทางหนีออกมา แต่ว่ามัน
เราส่งกำลังไปล้อมที่พักปีศาจแล้วพะยะค่ะ
ดี ทหารเราพร้อมแล้วเวลาไม่คอยใคร นายพลอิงฟังราชโองการ
อ๋อพะยะค่ะ
นายพลอิง กำจัดมาไร่สิ้นซากโดยเร็ว พ่อจะรอคอยฟังข่าวดีจากเจ้านะ
เออข้าพงเออรับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
มารกระดูกขาวมันจะมาไม้ไหนของมันแน่นะ ไอ้หยามันเป็นแผนชั่วช้าจริงๆจะให้ศิษย์อาจารย์เข็นฆ่ากันเองเชียวละเนี่ย
เย้ย
Tang Sanzang ข้าจะทำให้เจ้าตายก็ไม่ได้ อยู่ก็ทรมาน
หมอเจ้ง
อาจารย์ไม่ต้องกลัวข้าจะปกป้องอาจารย์เอง เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อืม เฮ้ยจะทำให้ผัวข้าตาย จะต้องชดใช้อย่างสาสมเฮ้ย
สัวเจ๋ง
อาจารย์รีบไปหาพี่รองแล้ว
สัวเจ๋งระวังตัวด้วยนะ
เฮ้ย อย่าเฮ้ย นี่ นี่
ฮะ โอ้ยไก่ละ
หลวงจีนเอ้ย ตัวเองยังเอาตัวไม่รอด มีหน้าคิดถึงจะอัปลักษณ์อีก
ฮะสัวเจ๋งตายแล้วเหรอ สัวเจ๋ง อาจารย์ทำร้ายเจ้าแท้ๆเลย อาจารย์เป็นคนที่บาปนะ ก็สมควรตายแล้ว ปีศาจ ถ้าจะจะฆ่าก็ลงมือเถอะ ไม่ต้องเสียเวลาหรอก
ปีศาจ อย่าทำร้ายอาจารย์ข้า
สัวเจ๋ง
จะฆ่าก็ฆ่าข้าเถอะปล่อยอาจารย์เข้าไป
สัวเจ๋ง สัวเจ๋ง
อาจารย์ ศิษย์ไร้สามารถคุ้มครองท่านไม่ได้
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหรอกนะอาจารย์ไร้สามารถทำให้เจ้าต้องเดือดร้อนไปด้วยนะ
พวกเจ้าฆ่าผัวสุดที่รักของข้า ข้าจะให้พวกเจ้าทุกคน ได้รู้รสชาติของความเจ็บปวด
สัวเจ๋ง สัวเจ๋ง
เฮ้ย
เรียนท่านจอมพลอิงเราล้อมพวกมันไว้แล้วไม่มีทางหนีเด็ดขาดครับ
เออเดี๋ยวช้าก่อนนะปีศาจเป็นมีฤทธิ์มากนะจะต้องรอบคอบเอาไว้ก่อนจะประมาทเป็นขาดรู้ไหมฮะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะ ข้าจะเข้าไปดูข้างในก่อนเจ้าระมัดระวังข้างนอกเอาไว้ดีนะ
ทราบแล้ว
อ๋อ จำไว้นะ เมื่อมีคำสั่งของจอมพลอย่าทำอะไรโดยพลการเป็นอันขาดฮะ
ทราบแล้วครับจอมพล
จำเอาไว้ จำเอาไว้ดีนะ อาจารย์ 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 น้องสาม อาจารย์
พระ Tang Sanzang เป็นยังไงบ้างนะน่าสงสารพระ Tang Sanzang ถ้าจะไม่รอดแล้วซัวเจ๋งก็ไม่อาจคุ้มครองไว้ได้
ทั้งสาม สุเจ๋ง เกิดอะไรขึ้นเหรอสุเจ๋งทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะฮะทำไมแบบนี้บอกสิมันทำลายเจ้าพื้นที่เชียวเหรอแล้วแล้วแล้วอาจารย์ล่ะอาจารย์อยู่ไหนอะอาจารย์เราอยู่ไหนบอกมาสิฮะ
อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์ถูกไปน้ำกินไปแล้วเหรอ ยา นี่ ตายซะเถอะ ยา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายซะตายซะเถอะนี่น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 ะอ้า จะกินอาจารย์ข้าเหรออย่าอยู่เลยนี่นะนี่นะนี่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 กินอาจารย์ข้าเหรอตายซะตายซะ
ตือโป้ยก่ายเห็นหมีดำอยู่ตรงหน้านึกว่ากินอาจารย์ไปแล้วเขาตรงเข้าทำร้ายเจ้าหมีใหญ่โดยที่หารู้ไม่ว่าหมีดำตัวนี้ก็คืออาจารย์ของเขาเอง
เสด็จพี่ เสด็จพี่
น้องสามน้องสาม น้องสาม พี่พี่ผิดเองพี่ผิดเอง เพราะว่าพี่เห็นแก่ตัวเอาด้วยความสุขตนเป็นใหญ่พี่ทำให้อาจารย์ต้องต้องกลายเป็นเหยื่อหมีดำไปแล้วครับพี่ผิดเองพี่เห็นแก่ตัว
เสด็จพี่
พี่พี่ผิดเอง
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
สุเจง
เสด็จพี่อาจารย์อาจารย์
สุเจง
ข้าได้ยินเสียงจอมพลร้องจึงรีบออกมาดู ท่านจอมพลให้ข้าทำอะไรไหมครับ
ข้าจะล้างแค้นมัน ข้าจะต้องล้างแค้น ยา น้องสามน้องสาม
สิพี่หลอกเขาไม่ต้องหนี
ข้าเป็นคนเห็นแก่ตัว
ท่านราชบุตรเขยไปไหนอะ
ทูตองค์หญิง ถ้าราชบุตรเขยหายไป
หายไปอะก็หายไปไหนอะ
กราบทูลองค์หญิงราชบุตรเขยฆ่าหลวงจีนคนนั้นตายแล้วเขาก็วิ่งวิ่งเหมือนคนคุ้มคลั่งไปค่ะ
เขาวิ่งหนีไปเหรอ เสด็จพ่อเสด็จพ่อทำยังไงดีเพคะ พี่อิงหงจะกลับมาหรือเปล่า
ลูกไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเอง คราวนี้บ้านเมืองเราอยู่รอดก็ด้วยความชอบของเขา เขาสมควรเป็นราชบุตรเขยผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าฟังให้ดีนะเฝ้าดูหมีตัวนี้เอาไว้ให้ดีอย่าปล่อยให้มันหนีไปนะ รอจอมพลกลับมาก่อนค่อยว่ากันอีกที
รับด้วยเกล้า
จากไม่รักพันชาติแล้วได้เป็นเทพ แต่เพราะข้าเป็นคนเห็นแก่ตัวที่สุด ไม่สามารถหนีพ้นการทดสอบครั้งใหญ่นี้ได้ ข้าตือโป๊ยก่ายไม่มีสวรรค์หรือนรกแล้ว แผ่นดินกว้างใหญ่ มีที่ไหนที่จะพักพิงได้อีก ข้าไม่กล้าสู้หน้าเจ้าแม่กวนอิม ยิ่งละอายใจที่จะได้เรียกหาองค์อยู่ไล ยิ่งกับอายต่อน้องสาม ข้าเป็นฆาตกรข้าน้องสามตาย ต่อให้ข้าต้องตายรับกรรม ข้ายิ่งไม่กล้าไปเผชิญหน้า กับเหล่ายมทูตในนรกทั้งหลายได้ ข้าเป็นคนเห็นแก่ตัว อาจารย์
เจ้าเห็นศิษย์เจ้าแล้วหรือยัง เจ้ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง เสียใจเหรอ เจ้าฆ่าศิษย์ของเจ้าเองต่างหาก เจ้าฆ่าเขา เจ็บปวดบ้างไหม ฮะรู้สึกเสียใจบ้างไหมเล่าข้าจะให้เจ้าทรมานถึงที่สุดเจ็บปวดยิ่งกว่าข้า เจ้านึกว่าตัวเป็นผู้บริสุทธิ์ที่แท้เจ้าเป็นคนบาป เจ้าขับไล่ศิษย์เจ้าไปเจ้าฆ่าศิษย์เจ้าตายสองมือเจ้าเปื้อนไปด้วยบาปทั้งปวง <laughs> แต่เจ้าวางใจเถอะ ข้าไม่ฆ่าเจ้า ข้าจะให้เจ้าเป็นสัตว์ ทุกข์ทรมานไปชั่วนาตาปี แม้เจ้าดิ้นรน ร้องหาความตาย ความตายก็มัน ความเป็นก็ทรมาน
ข้ามาสายไป เขาตายกันหมดเลย
อาจารย์ อาจารย์
ฮะ นักปีศาจออกมานะ
อาจารย์ท่านอยู่ไหนอะ
นักปีศาจร้าย
พี่อิงหง พี่อิงหง
ฮะ โอ้ยไปหัว น้องไปหัว เป็นไงบ้างฮะ เจ้าเป็นไงบ้าง
ปีศาจกระดูกขาว ฆ่าคนของเราหมดแล้วเหรอ
น้องไปหัวเจ้าต้องไม่ตาย เจ้าต้องไม่ตายนะเจ้าต้องอดทนต่อไปเจ้าเจ้าต้องไม่ตาย
ได้ตายในอ้อมกอดพี่ข้าไม่เสียดาย
ความรัก ฉะนั้นจึงเจ็บปวดนะ
ยามพราก เจ้าไหนจึงรวดร้าว
เรามีใจดวงเดียวกัน อยู่คู่กันจนวันตาย น้องไปหัว น้องไปหัว
โป้ยก่ายนำร่างไร้วิญญาณออกมาด้วยหัวใจ ที่เจ็บปวดรวดร้าวเหลือคณาความรักใจโหดร้ายนัก
เฮ้ยฮะ เฮ้ย ลงไปหัว
นี่
ตาบอดอะไร
เจ้าหมูตอน ข้าจะกินเนื้อของเจ้าเพื่อปลอบวิญญาณ สามีอันเป็นที่รักของข้า เฮ้ย เฮ้ย นี่ ฮ่าฮ่า นี่
พี่รองรีบไปตามพี่ใหญ่มาช่วยแล้ว หนีไปสิ
เฮ้ย
โอ้ย ศิษย์พี่ใหญ่จริงชังข้า คงไม่ยอมให้ข้าพบแน่ แต่ว่า พี่ใหญ่เขาเมตตาน้องสามนี่นะ เราปลอมเป็นน้องสามจะดีกว่า
จะต้องหัดเรียนหนังสือเอาไว้นะ
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย
เอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา
ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา
พี่ใหญ่ รีบไปช่วยอาจารย์เร็วก็เถอะ
น้องสาม
คือข้าหาพี่ใหญ่จนพบจนได้
น้องสาม อาจารย์ล่ะ
อาจารย์
อาจารย์ล่ะฮะถูกปีศาจกินไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่มันสาปอาจารย์เป็นหมีดำแล้วข้าศิษย์พี่รองตายไปแล้ว
ฮะ
ข้าไม่ดีเองข้าไร้ความสามารถปกป้องน้องสามกับอาจารย์ไม่ได้ ปีศาจมันสาปอาจารย์ให้เป็นหมี ข้านึกว่าไปกินอาจารย์ก็เราไปไม่นึกเลยขณะนี้ก็จะฆ่าหมีดำ พี่รองเอาร่างเข้ามาเอาไว้เพื่อช่วยอาจารย์ก็ไม่ตั้งใจฆ่าพี่รองก็ไม่ตั้งใจฆ่าเขาจริงๆก็ไม่ตั้งใจเลย
โอ้ยกายแม้จะเอาเปรียบสักหน่อย แต่เขาก็เป็นพี่น้องเรา เขาตายเขาก็ต้องไปเกิด ต้องไปรับกรรมนี่รักพันชาติ โอ้ยกาย ศิษย์พี่ใหญ่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้านะ
ศิษย์พี่ใหญ่ก็ไม่ดีเองก็มันเลวก็ไม่เคยคิดหวังดีกับพี่ใหญ่เลยทั้งที่พี่ใหญ่มีน้ำใจกับข้ามากก็ไม่เอาไหนก็สมควรตายก็สมควรตายก็สมควรตาย
เออใจเย็นก่อนนะใจเย็น ใจเย็นนะสัวเจ๋ง
ก็สมควรตาย
จะสงบใจก่อนได้ไหมเล่าฮะมันไม่เกี่ยวกับเจ้านี่นะ
ก็สมควรตาย
เจ้าอยากช่วยอาจารย์นะ แต่เจ้าพลั้งมือฆ่าน้องรองตายไป มันไม่เกี่ยวกับเจ้านี่นะเป็นพรหมลิขิต เป็นพรหมลิขิตรู้ไหม พรหมลิขิตอะ
ศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ใหญ่ยกโทษให้ข้าด้วยเถอะศิษย์พี่ใหญ่
เจ้าเงียบเถอะนะ
ไม่ความผิดของข้ายกโทษให้ข้าด้วย
เจ้าลุกขึ้นก่อนเถอะนะ
ข้าไม่ลุกถ้าพี่ไม่อภัยข้าข้าไม่ลุก
ข้ากำลังใช้ความคิดนะเจ้าลุกขึ้นก่อนสักทีได้ไหม ข้ายกโทษให้เจ้าข้ายกโทษให้เจ้าแล้วลุกขึ้นเถอะลุกสิ
ศิษย์พี่ใหญ่
โป้ยไข่
เออเดี๋ยวอุบิปรานาเมื่อกี้พี่ยกโทษให้ข้าแล้วนี่นาอย่าตีข้านะ
จะต้องพูดให้รู้เรื่องก่อนไม่ข้าตีเจ้าแน่เลย
พี่ใหญ่จ๋า ข้าผิดไปแล้ว ข้าเลยเลิกไป นึกว่าหมีกินอาจารย์ข้าเลยทำร้ายเจ้าหมีดำใหญ่นั่นเลยคิดจะฆ่ามันเพื่อล้างแค้นอาจารย์ แต่แล้ว ก็กลับพลั้งมือฆ่าน้องสามตาย ข้ากลัวพี่เตะข้ากลับไป จึงปลอมเป็นน้องสาวมาหาพี่ พี่ใหญ่ ยกโทษให้หมูตัวเดียวด้วยเถอะ ตอนนี้อาจารย์มีอันตราย มีมีแต่พี่เท่านั้นนะที่จะช่วยอาจารย์ได้ พี่ใหญ่ช่วยอาจารย์เรามาก่อนแล้วจะเตะจะฆ่าจะถีบจะกัดข้าข้าก็ยอมทุกอย่างนะ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ช่วยอาจารย์ก่อนเถอะนะ